ฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะกลับมาลงสนามด้วยความรู้สึกใหม่ นั่นคือการถูกล่า แทนที่การไล่ล่าคู่แข่ง นั่นหมายความว่าการเตรียมความพร้อมสำหรับการลงเล่นในแต่ละเกมจำเป็นต้องเน้นหนักเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเกมรุกในการเข้าทำ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็คงต้องเป็นฤดูกาลที่สำคัญของนักเตะใหม่ อย่างทาคุมิ มินามิโนะ ซามูไรหนุ่มขี้อายที่จำเป็นต้องฉายแววความโหดเหี้ยมในการทำประตูให้ได้โดยเร็ว แม้ว่าจะยังเป็นเพียงแค่ตัวสแตนบายในทีมก็ตาม โดยมินามิโนะจะต้องโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะตลอดครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา เรายังเอาแน่เอานอนไม่ได้ ว่าแท้ที่จริงแล้ว เขาควรจะเล่นที่ตำแหน่งไหน จะเป็นตัวสแตนบายของโรเบโต เฟมิโนใช่ไหม หรือจะเป็นตัวสนับสนุนเกมรุก ไม่ว่าจะเป็นทางริมเส้นทั้งสองฝั่ง หรือมิดฟิลด์ตัวรุกก็ว่ากันไป เพราะเท่าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าทาคิเล่นมาแล้วเกือบจะทุกส่วนในแดนหน้า แต่เจ้าตัวก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกสักที ซึ่งที่เป็นแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะโทษว่าเป็นความผิดของเขานะครับ เพราะบางทีช่วงแรกของการปรับตัวเข้าสู่ทีมใหม่ มันอาจจะต้องใช้เวลาบ้าง และที่สำคัญขึ้นอยู่กับโค้ชว่าต้องการอะไรจากความสามารถภายในตัวเขา โดยสิ่งหนึ่งที่ทาคุมิควรจะฉายแววออกมา นั่นคือความถนัดที่สุดที่เขามี และเราเองก็คาดหวังว่าจะได้เห็นในสิ่งที่เขาเคยทำกับเรดบูลซาลบวกด้วยเช่นกัน ทว่าอย่างน้อยที่สุด เราก็ยังได้ยินบทสัมภาษณ์ดีๆ ของทั้งโรเบโต เฟมิโนและเยอร์เกนคล็อปที่กล่าวถึงดาวเตะซามูไรว่าฤดูกาลหน้าอยากให้จับตาดูเขาให้ดี เพราะทั้งคู่เชื่อเหมือนกันว่าทาคุมิ มินามิโนะจะสร้างประโยชน์อะไรบางอย่างให้กับทีมได้อย่างแน่นอน ซึ่งจากการได้ปะทะแข่งกับลิเวอร์พูลในสมัยที่เจ้าตัวยังเล่นให้กับซาลบวก ผมว่าทุกคนก็พอจะสังเกตได้ว่าทาคิเป็นผู้เล่นที่มีทักษะฟุตบอลยอดเยี่ยม แถมยังผ่านประสบการณ์ในเวทียุโรปมาไม่น้อยเหมือนกัน ซึ่งประสบการณ์ในการคว้าแชมป์ห้าสมัยกับเรดบูลซาลบวก ก็น่าจะมีส่วนช่วยในการปรับตัวให้ง่ายขึ้นหลังจากนี้ โชคดีที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีทีมสปิริตสูง จากการถูกปลุกฝังโดยบอส เพราะฉะนั้นมินามิโนะจะได้รับการช่วยเหลือและถูกหนุนหลังจากเพื่อนๆร่วมทีม ซึ่งจะมีส่วนช่วยเขาพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก อย่างไรก็ดี ฤดูกาลหน้าที่จะมาถึง เราน่าจะได้เห็นมินามิโนะในบทบาทที่สำคัญขึ้น ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะยังเป็นแค่ตัวสำรอง ทว่างานหนักในการแย่งชิงตำแหน่งของเขาจะต้องยากขึ้นแน่ๆ เพราะหากเซอร์ดานชากิรีที่มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ย้ายทีม ฟิตสมบูรณ์และกลับมาเพื่อขอแจ้งเกิดอีกครั้งเหมือนกัน อาจจะเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะล้มเลิกการเติมศักยภาพในแดนหน้า เพราะนับจากเท่าที่มีตอนนี้การแข่งขันของทีมก็สูงอยู่แล้ว และการแข่งขันนี้อาจจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้นักเตะแต่ละคนเค้นฟอร์มสุดยอดกลับมาได้เช่นกัน ดังนั้นหวังว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของทาคิที่แสดงออกตลอดการทัวร์ปรีซีซั่นในครั้งนี้ จะผลิดอกออกผลและช่วยให้เขาเค้นฟอร์มเก่งที่เคยมีกลับมาได้ และฤดูกาลหน้า ผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นอะไรดีๆ จากทาคุมิ มินามิโนะอย่างแน่นอนครับ